สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ก็เจอกันนี่แล้วครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับวันนี้ทางสวนขวัญหวานเองก็เขาเรียกว่า จะมาแนะนำนะครับเนาะกับ 10 ไม้โคโลคาเซีย ที่ ควรจะเลี้ยงแดด 100% นะครับเนาะเดี๋ยวจะมีตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมในคลิปได้เลยครับก็เหมือนเดิมครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับเนาะก็ฝากพี่เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับเพื่อนๆสำหรับลิงก์ของเพจ ของทางสวนนะครับเนาะก็ เดี๋ยวไปชมกันในคลิปได้เลยครับ ไปเลยครับ ครับเพื่อนๆสำหรับต้นแรกก็คือเจ้า โคโลคาเซีย Black Coral นะครับนะเพื่อนๆเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเราเลี้ยงในร่มหรือมีสแลนเนี่ยเขาก็จะยิ่งสูงไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็ไม้ที่ผมจะให้เลี้ยงแดดเนี่ยก็คือว่าเวลาเขาโดนแดดเยอะเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสูงมากนะเพื่อนๆแต่ก็อย่างที่เห็นครับฟอร์มของเขา ก็คือเป็นฟอร์มไม้ที่มีฟอร์มสูงอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าโคโลคาเซีย Black Coral นะครับนี่ฮะตัวแรกที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเลี้ยงแดด 100% เลยนะเพื่อนๆเลี้ยงไปเลยนะครับไม้ตรงนี้นี่เขาเป็นไม้ฟอร์มสูงอยู่แล้วคง แล้วเลี้ยงแดดก็เนี่ยฮะมีผลกับการกระจายสีของเขานะเงาละเลื่ออมม่วงๆนะฮะดำอมม่วงก็ เป็นราชาบอนดำครับเจ้าตัวนี้ Black Coral สำหรับตัวต่อไปจะเป็นไม้ตัวไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับเพื่อนๆสำหรับไม้ตัวที่2นี่ก็คือนี่เลยฮะเจ้า โคโลกาเซีย Diamond Head นะครับเนาะนี่ครับ ก็สำหรับเจ้า Diamond Head นี่ก็เป็นไม้ฟอร์มสูงอยู่แล้วเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็อยากให้เพื่อนๆเลี้ยงแดด 100% นะครับฟอร์มเขาจะออกชัดออกเต็มนั่นเพื่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเลี้ยงแดด 100% ก็คือ ไม้เจ้าพวกโคโลคาเซียนั่นเพื่อนอย่าลืมนะครับนะว่า ไม้โคโลคาเซียเลี้ยงแดด 100% เขาจะให้ลูกเยอะลูกดกนะครับเพื่อนๆอย่าลืมข้อนี้นะเขาจะให้ลูกยก ลูกดกลูกเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงในร่มเนี่ยก็คือเขาจะให้ที่ความสวยงามของใบนะความสวยงามของใบเขาจะไม่ได้โดนแดดเผาไม่ได้โดนการเผาไหม้จากแดดหรืออาการ sunburn นะครับเพื่อนๆนะก็จะทำให้ใบเขาสวยนะครับถ้าเราเลี้ยงสแลนเนาะ ครับไม้ตัวที่2ก็คือเจ้าโคโลคาเซีย Diamond Head ครับสำหรับที่ผมจะแนะนำให้เลี้ยงแดด 100% ครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ครับสำหรับเจ้าตัวที่3ที่ผมจะแนะนำให้เลี้ยงแดด 100% ก็คือเจ้า บูฮาวายนะครับ เจ้าบูฮาวาย อย่างที่ผมบอกทุกคลิปครับ ว่าแสงแดดมีผลต่อการกระจายเม็ดสีเขานะครับอันนี้ผมเลี้ยงแทบจะในร่มเลยนะครับนะเพราะว่ามีต้นขนุนบังนะเพื่อนๆนะเขาก็เลยจะยืด ยืดและยืดเขาเรียกว่ายืด สูงอะครับ ยืดสูง เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นเล็กที่ผมเลี้ยงแดดแล้วกันเพื่อนๆแดด 100% เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับเนี่ยเพื่อนๆก็คือตัวนี้ผมจะเลี้ยงแดด 100% จะเห็น ลักษณะใบของเขานะ จะไม่เหมือนกับต้นนู้นเลยนะเพื่อนอันนี้เป็นต้นลูกของเจ้าตัวนั้นนะเนี่ยฮะดูใบเล็กๆเขา แบบจะออกลายชัดเจนเด่นชัด ครับเนี่ยฮะแสงแดดมีผลนะครับ แสงแดดมีผล ก็อย่าลืมครับ ตัวที่3ที่ผมอยากจะให้เลี้ยงแดด 100% ก็คือเจ้า บูฮาวายนั่นเองครับ เดี๋ยวไปตัวต่อไปไปชมกันเลยครับผมสำหรับ ครับเพื่อนๆสำหรับไม้ตัวที่4ของเรานี่ก็คือเจ้า โคโลกาเซียโมจิโต้หรือโมฮิโต้ก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะนี่ฮะ นี่ครับก็คือ สีเขาจะชัดเจ่มมากเลยนะ ที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเลี้ยงแดดนะครับ เพื่อนๆนะ สีของเขาเนี่ย ถ้าเรายิ่งเลี้ยงแดดเนี่ยเพื่อนๆ ก้านเขาเนี่ยจะมีลายแบบ ลายที่แปลกจากต้นที่เราเลี้ยงร่มเลยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ แล้วใบเขาก็เนี่ยฮะจะชัด ใบยิ่งใบใหม่ออกมาจะชัดดำจะชัดกว่านะครับเพื่อนๆนะ ดำจะชัดกว่านะครับเพื่อนๆนี่ฮะสำหรับเจ้าตัวที่ สี่ที่ผมจะให้เพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆเลี้ยงแบบแดดนะครับแดด 100% ครับโมจิโต้ครับโคโลกาเซียโมจิโต้เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆตัวที่5นะครับที่ผมจะแนะนำก็คือนี่ฮะเจ้าตัวนี้เลย โคโลกาเซียแนนซี่รีเวิร์สนะครับเนาะก็คือเขาเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ฟอร์มโตฟอร์มสูงอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆไปเลี้ยง ที่มีเซแลนเขาก็จะยิ่งยืดยาวออกไปเรื่อยนะครับ มันไม่ดีนะครับ ถ้าไม้ที่มีเขาเรียกว่าฟอร์มโตอยู่แล้วเราไปเลี้ยงเขาเรียกว่ากระสแลนก็คือว่าเวลาเขาโดนลมพายุนะเพื่อนๆนะ อีกอย่างหนึ่งเลย มันจะทำให้ไม้เขาเนี่ย ล้มโค่นได้ง่ายนะครับ หรือแม้กระทั่งใบจะหักได้ง่ายเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะใบเขาจะต้านลมด้วยนะเพื่อนๆสำหรับไม้ที่จะเลี้ยงให้เป็นฟอร์มสูงนะเพื่อนๆนะ ก็ตัวที่ 5 ครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือเจ้า โคโลกาเซียแนนซี่รีเวิร์สครับเดี๋ยวตัวต่อไปเป็นอะไรไปดูกันเลยครับเพื่อนๆครับสำหรับตัวที่6นะครับโคโลกาเซียตัวที่6นี่ก็นี่เลยฮะ โคโลกาเซียแบ็กเมจิกกายนะครับเนาะก็เป็นอีกไม้อีกหนึ่งตัวที่ผมชอบส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับเนาะก็คือตามชื่อเขาเลยครับแบ็กเมจิกก็คือใบเขาเนี่ยเราจะเดาทิศทางไม่ได้เลยนะครับ เวลาใบใหม่โผล่ขึ้นมาเนี่ยลุ้นใบต่อใบครับความสวยของเขาจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะนี่ฮะโคโลกาเซียแบ็กเมจิกเป็นไม้ ตัวที่6นะครับเนาะที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเลี้ยงแดด 100% ครับ นะเป็นไม้ไหลนะครับตัวนี้ ครับสำหรับตัวที่ 7 เป็นอะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสำหรับไม้ตัวที่ 7 นะครับเนาะก็คือนี่เลยฮะ เจ้าโคโลกาเซียฟาโลแมสนะครับเนาะหรือเจ้าบันหน้ากากฟาโลของเรานี่เอง ก็ แสงแดดก็คือจะทำให้เขาเนี่ยยิ่งสวยนะครับ เวลาตอนกลางวันเนี่ยจะสวยมากเลย เจ้าบอนตัวนี้เนี่ยยิ่งแดดส่องใบของเขาเนี่ยจากสีดำจะกลายเป็นสีแดงนะครับไอ้เวลากระดูกของเขาเนี่ยจะออกไปแบบลายแดงๆเลยนั่นเพื่อนนะ ก็เป็นไม้ตัวที่7นะครับที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆหรือ ผมเลี้ยงเองก็ช่างนะเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆเลี้ยงแดด 100% นะครับเนาะที่ผมจะแนะนำให้เลี้ยงแดดก็คือนี่เลยครับเจ้าโคโลคาเซียฟาโลแมสครับไม้ตัวที่7ที่ผมจะแนะนำนะครับเพื่อนๆครับสำหรับไม้ตัวที่8ของเราก็คือเจ้านี้ฮะมิเดลิซอลนะครับเพื่อนๆเนาะ ต้นนี้เนี่ยคือเขาจะมีความคล้ายเจ้าบอลเลมอนมากแต่ก้านกระดูกของเขานี่จะมี ขาวๆนะครับเพื่อนๆเนาะเป็นไม้ไหลเหมือนกันเปียบเลยครับเพื่อนๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเลี้ยงแดด 100% นะเพื่อนๆนะดูครับดูความสวยของเขานี่ก้านเขาที่จะออกขาวเข้มนะครับช่วงล่างช่วงบนจะออกแดงนะเพื่อนๆนะ ช่วงบนจะออกแดงแบบเด่นชัดมากเลยครับ ไม้ตัวที่8ที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเลี้ยงแดด 100% นะครับก็คือนี่เลยฮะเจ้ามิโดริเซานะครับเพื่อนๆสำหรับตัวต่อไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นไม้ตัวไหนนะครับ สำหรับไม้ตัวที่9ที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเลี้ยงแดด 100% เนาะเพื่อนๆเนาะก็คือเจ้านี่เลยครับ โคโลคาเซีย Black Runner นะครับเนาะเพื่อนๆหลายคนนะครับบอนเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีความคล้ายเจ้าบอนอื่นๆ อีกหลายตัวเลยก็คืออย่างเช่นเจ้า Black Magic หรือแม้กระทั่งเจ้าเมเดล่านะครับเนาะ ก็ ถ้าเปรียบกับ Black Magic เนี่ยก็คือใบเขาเนี่ยจะพิ้วนะครับ Runner จะพิ้วนะ Black Magic ใบจะไม่พิ้วนะเพื่อนๆเนาะ แล้วถ้าเปรียบกับเมเดล่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเมเดล่าเนี่ยเขาเรียกมันจะกว้างและแหลมกว่านะครับเพื่อนๆกว้างและแหลมกว่านะเพื่อนๆนะ ก็นี่ครับ เจ้าไม้ตัวที่9ครับที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเลี้ยงแดด 100% นะครับเนาะก็คือนี่เลยฮะเจ้าโคโลคาเซีย Black Runner นะครับเพื่อนๆ เขามีความเหมาะสมมากเลยนะครับ ที่จะเลี้ยงแดด 100% นะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย นี่ฮะ เดี๋ยวตัวต่อไปเป็นอะไรไปดูกันเลยครับบอนตัวสุดท้ายก็คือนี่เลยฮะเจ้า โคโลคาเซีย Crocodile Leader นะครับเนาะหรือเจ้าบอนหนังจระเข้ของเรานี่เอง เป็นต้นไฮไลท์เลยนะเพื่อนๆต้นนี้ก็คือ เป็นไม้ที่ผมชอบที่สุดชอบส่วนตัวชอบที่สุดนะครับเพื่อนๆนะ ก็อยากให้เพื่อนๆเลี้ยงเป็นแบบนี่เลยนะเพื่อนๆนะเลี้ยงเป็นแบบเขาเรียกว่าฟอร์มใหญ่ๆเลยนะเพื่อนๆฟอร์มสวยๆเลยนะ ไม้พวกนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเลี้ยงเดี่ยวนะครับอย่าไปเลี้ยงเป็นแบบ อย่าเลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆเลี้ยงก็เลี้ยง อยากเลี้ยงก็เลี้ยงไปได้แต่ผมไม่แนะนำเพราะอะไรนะเพื่อนๆนะ ไม้ตัวนี้เนี่ย เขาจะมีความเขาเรียกว่าเป็นกระดูกแบบหนังจระเข้เนาะแล้วพวกแมลงเนี่ยจะชอบ ยิ่งเราเลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะเพื่อนๆนะ ยิ่งเลี้ยงเป็นฟอร์มกอแมลงนี่คือจะชุกชุมมากเลยเจ้าตัวนี้เนี่ยมีทุกวันครับเจ้าตัวนี้แมลง <laughs> ก็ไม้ตัว10ที่10ตัวสุดท้ายครับที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเลี้ยงแดด 100% ก็คือนี่เลยเจ้าโคโลคาเซีย Crocodile ครับ ก็มีแค่นี้ครับสำหรับ 10 ไม้ที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเลี้ยงแดด 100% เนาะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเลี้ยงแดดข้อดีของเขาก็คือ 1 ให้ลูกดก อย่างที่2ก็คือจะทำให้ต้นเขาเนี่ยโตเขาเรียกว่าไม่สูงไปมากกว่านี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็ ต้นโตก็ไม่ดีนะเพื่อนๆโตปุ๊บก็เนี่ยฮะเวลาลมอะไรพัดก็จะโค่นล้มหักได้ง่ายนะเพื่อนๆนะ ข้อดีของเขาก็อันที่3ก็คือ การกระจายสีของเขาเนี่ยสีเขาจะออกสุดนะครับเพื่อนๆว่าถ้าโดนแดด 100% นะสีเขาจะออกสุด ก็มีประมาณนี้ครับข้อดีของเขาเนาะไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมครับจนจบครับสวัสดีครับ